Toyota Hilux Revo smartcab สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ แม็กก็ลายสวยแต่งครบเลยนะคะ ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านิ่มมาก ๆ เลยค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ กระบะหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ ขนของได้เยอะสุด ๆ เลยค่ะ ได้แคปเปิดได้นะคะ เข้าออกสะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ รถพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี ดีเซลค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ